ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของเราก็แสนง่ายนะครับ ขวดน้ำนะครับ1ใบนะครับ สายสูบนะครับที่มีหัวจุ๊บนะครับ แบบนี้นะครับ1อันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น จุ๊บมอเตอร์ไซค์นะครับที่ตัดออกมานะครับ ตัวนี้นะครับต้องดึงสปริงนะครับ ด้านในสอนออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ผมทำการดึงสปริงด้านในออกมาแล้วนะครับ ผมก็มีคลิปสอนวิธีการดึงสปริงด้านในออกมาอยู่นะครับ ก็ลองติดตามรับชมดูนะครับ เดี๋ยวมาทำการเจาะรูนะครับที่ฝากันก่อนเลย ตัวนี้นะครับก็จะเจาะรูนะครับ เพื่อที่จะให้จุ๊บมอเตอร์ไซค์นะครับ เข้าไปได้นะครับ ก็พอเจาะรูฝานะครับ เรียบร้อยนะครับ เราจะเอา ด้านที่มี สอนนะครับ แบบนี้นะครับ ไว้ด้านในฝานะครับ นี่นะครับ ใส่ไว้ด้านในนะครับ ด้านนี้เราก็ทำการล็อกให้แน่นเลยครับ และทีนี้นะครับ ผมจะทำการเจาะรูตรงนี้นะครับ ที่ขวดนะครับ เจาะลงไปเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นเสียง ว่ามันมีเสียงนะครับ เหมือนสูบนะครับ ระบบของมันนะครับ เวลาเราจะกด ให้ลมออกนะครับ เรานิ้วโป้นะครับอุดรูไว้นะครับ แล้วก็กดนะครับ ลมจะออกปลายนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยนะครับ ให้ขวดมันคืนนะครับ แล้วเราก็ปิดรูแล้วก็บีบนะครับ ระบบการทำงานนะครับ ของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จุ๊บตัวนี้นะครับ ลมจะสามารถออกได้นะครับ แต่ลมไม่สามารถที่จะสวนกลับมาได้นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ใส่สาย แล้วทีนี้ตรงนี้เราก็หาอะไรมาล็อกนะครับ ให้เรียบร้อย นี่นะครับ ก็นำลวดนะครับ มามัดให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการสูบนะครับ นี่นะครับสามารถแทนสูบได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลองสูบกับ ยางรถกันเลยดีกว่าไปเลยครับ นี่นะครับก็เป็น ยางรถนะครับเดี๋ยวมาดูลมยางนะครับนี่ อ่อนมากๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวทำการสูบลมด้วยขวดน้ำอัดลมนะครับ นี่นะครับก็เป็น สูบนะครับจาก ขวดน้ำอัดลมนะครับก็สามารถสูบลมยางเข้าได้นะครับ นี่นะครับอาจจะไม่แข็งมากนะครับเท่าสูบปกตินะครับแต่ว่าสามารถสูบลมเข้าได้นะครับนี่ เกิดว่าในยามฉุกเฉินนะครับเราสามารถ ใช้ ตัวนี้นะครับ สูบแทนสูบได้เลยนะครับ นี่นะครับสูบได้จริงนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับก็เป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับจาก เศษของใช้นะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็สามารถมาดัดแปลงนะครับทำสูบได้นะครับ อาจจะไม่ดีนะครับเท่าสูบนะครับที่เราใช้กันเป็นประจำนะครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับ เอาไว้สูบลูกโป่งนะครับหรือว่า สูบลูกบอลอะไรนะครับได้ดีเลยนะครับแบบนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ